สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ #tag tag tag EP ที่ 584 ค่ะ กลายมาเป็นกระแสอีกครั้งนะคะสำหรับประเด็นดราม่าของคุณอั๋นภูวนาทที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยแฮชแท็กของคุณอั๋นติดเทรนด์ทวิตอยู่หลายวันเลยทีเดียว จากประเด็นที่ชาวเน็ตมองว่าคุณอั๋นเนี่ยพูดจาไม่ให้เกียรติน้องแดนยูทูบเบอร์ชื่อดังจากช่องคัลแลนเฮดเบอรี่หรือว่าคัลแลนพี่จองนั่นเอง และหลังจากการออกมาชี้แจงในประเด็นนี้ของคุณอั๋นนะคะ มันก็ทำให้คุณอั๋นเนี่ยถูกชาวเน็ตถล่มหนักกว่าเดิมอีก สุดท้ายค่ะวันนี้คุณอั๋นได้ออกมาชี้แจงอีกครั้งนะคะ ครั้งนี้จะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง สุดท้ายคุณอั๋นเขายอมขอโทษแล้วหรือยัง แล้วเหตุการณ์ทั้งหมดมันเป็นยังไงก็ไปฟังกันในแฮชแท็กอั๋นภูวนาทค่ะ แนะนำตัวละครกันสักเล็กน้อยนะคะ อั๋นภูวนาทนักร้องดีเจและนักแสดงมากประสบการณ์มีผลงานมากมายโดยเฉพาะงานพิธีกร MC ต่างๆ ช่วงหลังอีกบทบาทหนึ่งที่หลายคนจะคุ้นหน้าคุ้นตาคุณอั๋นก็คือการเป็นพิธีกรรายการคู่กับคุณแขคำผการ คนที่2ค่ะ คุณแดนหรือที่หลายๆคนเรียกว่าน้องแดน ชื่อเกาหลีของเขาคนนี้คือคิมอินฮยอน นักศึกษาหนุ่มเกาหลีเรียนการตลาดอยู่ที่ ABAC นะคะ โด่งดังมาจากการไปร่วมออกรายการกับคัลแลนพี่จอง ด้วยบุคลิกความเป็นหนุ่มน้อยเกาหลีขี้อายพูดน้อยน่ารักค่ะ มันก็ทำให้บุคลิกของคุณแดนเนี่ยสามารถตกแล้วก็ละลายใจแฟนหม่อมหมีชาวไทยได้ไม่ยากนะ รู้จักตัวละครทั้งสองแล้วเรามาเริ่มต้นดราม่ากันค่ะ ต้นดราม่าเนี่ยมันเกิดในวันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ทางวัตสันมีการจัดอีเวนต์ฉลองครบรอบ 28 ปีของวัตสัน โดยในงานก็มีการเชิญเซเลบต่างๆ มาร่วมมากมายค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือน้องแดน ซึ่งมางานในฐานะของ brand ambassador ของแทงกิโมริไทยแลนด์ซึ่งเป็น partner คนสำคัญของทางวัตสันค่ะ ดราม่ามันเริ่มต้นขึ้นเมื่อคุณอั๋นที่เป็น MC เนี่ยได้แนะนำชื่อของแขกรับเชิญต่างๆ ทีละคนแล้วก็ขอเสียงกรี๊ดจาก FC ของเซเลบท่านนั้น แต่ว่าเมื่อมาถึงคิวของน้องแดนเนี่ยคุณอั๋นกลับไม่เรียกชื่อแล้วพูดว่าอ้าวนั่งอยู่หัวมุมแต่ไม่อ่านไลน์กลุ่มเพื่อนนะฮะแต่งตัวไม่เข้าสีแต่ไม่เป็นไรให้อภัยได้ ใครมาเชียร์ผู้ชายคนนี้นั่งอยู่ตรงนี้แล้ว สวัสดีเขาหน่อย
ไม่อ่านไลน์กรุ๊ปเพื่อน แต่งตัวไม่เข้าสี แต่ไม่เป็นไรให้อภัยได้ ใครมาเชียร์ผู้ชายคนนี้ครับ ยืนทักทายทุกๆคนหน่อยสิต้องบอกว่านี่คือเบอร์ต้นของประเทศตอนนี้เลย
ก็คือเนื่องจากมันเป็นงานของวัตสันเนาะแขกส่วนใหญ่ก็จะใส่สีเขียวมาค่ะ แต่ว่าน้องแดนเนี่ยใส่สีม่วง ซึ่งเป็นสีของแทงกิโมริซึ่งน้องแดนเป็น brand ambassador อยู่ดราม่ามันก็เลยบังเกิดค่ะเพราะนอกจากคุณอั๋นจะไม่เรียกชื่อน้องแดนแล้วอ่ะยังไปตำหนิเรื่องสีเสื้อของน้องแดนอีก ที่สำคัญคือการใช้คำว่าผู้ชายคนนี้นะคะ ซึ่งมันไม่ให้เกียรติน้องแดนเลยอ่ะมันดูแบบน้องแดนเป็นใครก็ไม่รู้ไม่มีตัวตนหรอทำไมต้องใช้คำว่าผู้ชายคนนี้ หรือตัวคุณอั๋นมองว่าน้องแดนเป็นแค่เซเลบธรรมดาที่ไม่ได้โด่งดังอะไรหรือเปล่า ก็เลยทำเหมือนมองข้ามหัวคุณแดนไปแบบนั้นนะก็เป็นดราม่าที่สาหัสสากรรจ์ในทวิตเตอร์ค่ะ แฟนๆของน้องแดนก็คือไม่ยอมจริงจังมาก มีการเรียกร้องให้คุณอั๋นออกมาขอโทษนะคะ ในวันที่ 26 กรกฎาคม คุณอั๋นก็เลยมีการออกมาไลฟ์พูดถึงเรื่องนี้ค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้ไลฟ์ขอโทษนะ เขาแค่พูดถึงเฉยๆ เนื้อหาใจความก็มีว่าตอนนั้นในงานมีการแนะนำเซเลบทีละคนนะ พูดชื่อนามสกุลเลย 1 2 3 4 แต่คนทำคลิปเขาไม่ตัดตอนนั้นมาออกไง ฉะนั้นคุณเข้าใจเจตนาของคนที่ทำคลิปด้วยหรือเปล่า มันเป็นเรื่องที่ไม่มีสาระ คิดว่าไม่จำเป็นต้องพูดอะไร หาคลิปตัวเต็มมาดูดีไหมแค่นั้นก็จบดราม่าทำอะไรพี่ไม่ได้ไม่ได้แปลว่าไม่รับฟังนะแต่คิดว่ามีวิจารณญาณจากนั้นก็มีคนมาคอมเมนต์ค่ะว่าประเด็นอาจไม่ใช่เรื่องชื่อแต่เป็นคำพูดที่ใช้กับน้องแดนดูไม่เหมาะสมหรือเปล่าซึ่งคุณอั๋นก็ตอบกลับไปว่าตรงไหนหรอรักเกินมันทำลายนะจ๊ะพี่พูดนะว่ามีศิลปินอีกเยอะแยะแฟนคลับที่รักจนเกินจนในที่สุดไม่มีใครอยากทำงานด้วยนี่ไม่ได้ขู่อะไรทั้งนั้นแค่อยากจะบอกว่าอย่าปกป้องจนเกินเบอร์ประมาณนึงพอไหมดูไม่ออกหรอพี่ชมเขาแล้วไหมตอนที่พี่ชมเขาไม่นับหรอพี่บอกว่าเขานี่ตัวท็อปตรงนี้ไม่พูดหรอไม่เห็นเจตนาหรอแยกแยะไม่เป็นหรอแล้วทำไมถึงคิดว่าคนอย่างพี่จะไม่รู้จักชื่อต่อให้พี่ไม่รู้จักเขาก็ไม่แปลกแต่พี่ต้องทำการบ้านแล้วพี่ต้องมานั่งอธิบายหรอไร้สาระอะพี่ทำงานตรงนี้มานานซึ่งการทำงานมานานไม่ได้แปลว่ามันไม่ผิด
แต่ช่วยดึงสติตัวเองก่อนดีไหมจ๊ะพี่ว่าแยกย้ายไปทำสิ่งที่มีประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น
พี่ไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคนอื่นพี่รับมือดราม่าได้แต่ถ้าเรื่องนี้ไปเกิดกับคนที่รับมือดราม่าไม่ได้คงไม่ดีสรุปคือในไลฟ์นี้ก็ไม่ได้ขอโทษนะคะไล่ให้คนดูไปดูคลิปเต็มมองว่าแฟนคลับแยกแยะไม่ออกเรื่องนี้ไร้สาระและบอกแฟนคลับว่ารักมากเกินไปมักจะทำลายตัวศิลปินแน่นอนว่ายิ่งตอบแบบนี้ยิ่งดราม่าหนักกว่าเดิมค่ะคือคุณอั๋นดูไม่ได้เข้าใจเลยว่าการใช้คำพูดแนะนำตัวคุณแดนณตอนแรกอ่ะมันคือสิ่งที่แฟนคลับไม่โอเคต่อให้ช่วงหลังของงานคุณอั๋นจะมีการแนะนำตัวอีกรอบนึงอ่ะก็แฟนคลับเขาไม่โอเคในจุดแรกไงอันนี้คือคุณอั๋นไม่เข้าใจแถมยังมาด่าแฟนคลับอีกต่อจากนั้น1วันหลังไลฟ์ค่ะคุณอั๋นได้มีการมาพูดเรื่องนี้อีกครั้งในรายการ Green Morning Show นะคะบอกว่าในงานมีคนเยอะมากมีอินฟูมีเซเลบมีเจ้าของแบรนด์ซึ่งถ้าพูดตรงๆสิ่งที่เราต้องทำก็คือใครวะมันเป็นหน้าที่ของพิธีกรเขาบอกว่าเราไม่สามารถทักทายเซเลบได้ทุกคนในงานเราจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเราทักใครบ้างคือเราเห็นใครเราก็ทักสมมุติว่ามีคนคนนึงเดินเข้างานมาแล้วใส่มงกุฎเราก็จะบอกว่าไหนไหนไหนวันนี้ใครมารอผู้หญิงที่ใส่มงกุฎบ้างแล้วหนึ่งในนั้นที่ทักคือน้องแดนพี่แซวเรื่องสีเสื้อเพราะทุกคนในงานได้รับบีฟให้ใส่สีเขียวแล้วเราก็ขอเสียงกรี๊ดนะรู้ว่าวันนี้แฟนคลับมาเยอะแล้วเราก็หันไปบอกคนอื่นๆซึ่งเชื่อสิว่ามันมีคนไม่รู้จักก็เลยพูดแค่ว่านี่คือตัวท็อปของงานเลยนะในวันนี้ในชั่วโมงนี้แค่นั้นแล้วหลังจากนั้นก็เข้าพิธีจากนั้นพี่พูดแนะนำตัวทีละคนเลยแต่ดราม่ามันอยู่ที่ว่าทำไมเราเรียกผู้ชายใส่เสื้อม่วงเราไม่ยอมเอ่ยชื่อก็ฉันเอ่ยชื่อด้านหลังไงเธอไม่อยู่จนจบงานหรอแต่ไม่ได้รู้สึกว่าเรื่องแบบนี้ต้องเป็นสาระแต่เรื่องแบบนี้มันก็ทำให้เกิดดราม่าใหญ่ที่ไม่จำเป็นในสังคมคิดว่าตัวน้องคงไม่อะไรหรอกแล้วในทั้งหมดเราก็ให้ซีนเขาใหญ่ที่สุดแล้วซึ่งหลังจากทำการไลฟ์แล้วก็การออกมาชี้แจงในรายการค่ะมันก็ทำให้ประเด็นดราม่าเนี้ยมันใหญ่กว่าเดิมด้วยคำพูดหลายๆอย่างที่คุณอั๋นใช้คิดว่าหลายคนพอจะนึกออกเนาะจากตรงนี้เองอ่ะมันทำให้ชาวเน็ตซึ่งไม่ได้เป็น FC ของน้องแดนอ่ะเริ่มเข้ามามุงเรื่องนี้แล้วว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นซึ่งตอนแรกเนี่ยหลายคนมองว่าเรื่องนี้มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่เกิดจากแบบความเยอะของแฟนคลับศิลปินอีกเหมือนเดิมแหละแต่ปรากฏว่าไปไปมาๆหลายคนไม่คิดแบบนั้นค่ะโดยเฉพาะคนที่ทำงานสื่องาน MC เขามองว่าคุณอั๋นก็แย่เกินไปจริงๆความเห็นที่ออกมาในเน็ตมันก็เลยสอดคล้องไปในทางเดียวกันนะคะสิ่งที่คุณอั๋นไม่โอเคเนี่ยอย่างแรกก็คือ 1. การไม่ยอมเรียกชื่อมันเป็นเรื่องของการไม่ให้เกียรติมันเหมือนเป็นการอิกนอตัวตนของคนคนนั้นต่อหน้าคนทั้งงานไม่มีมืออาชีพที่ไหนเขาทำกัน การเรียกชื่อผู้ร่วมงานเป็นมารยาทพื้นฐานที่ทุกคนรู้กัน ต่อให้มาเรียกในภายหลังมันก็ไม่ได้อยู่ดี 2. คำพูดที่คุณอั๋นมองว่าเป็นการแซวเรื่องสีเสื้อ มันสามารถถูกมองได้เป็นอีกแบบได้เหมือนกันว่าเป็นการฉีกหน้าเซเลบคนนั้นๆ ยิ่งตัวคุณอั๋นไม่ได้มีความสนิทสนมอะไรกับคุณแดนมาก่อน การถูกคนแปลกหน้า พูดเรื่องสีเสื้อไม่ตรงตรีมมันก็ไม่ต่างอะไรจากเป็นการตำหนิสักเท่าไหร่ ที่สำคัญคือการพูดเรื่องสีเสื้อมันเป็นการฉีกหน้าแบรนด์นั้นๆ เพราะทางแบรนด์นั่นแหละเป็นคนเตรียมเสื้อให้เซเลบพิธีกรมืออาชีพแบบใดถึงฉีกหน้าลูกค้าแบบนั้น 3. น้ำเสียงที่คุณอั๋นใช้ตอนเรียกให้คุณแดนยืนขึ้น มันเหมือนเป็นการออกคำสั่งกับเด็กคนนึง ซึ่งฟังดูยังไงก็ไม่ให้เกียรติเซเลบทั้งที่น้องเป็นตัวแทนของแบรนด์ ซึ่งเป็น partner สำคัญของวัตสัน 4. ตอนที่คุณอั๋นชี้แจงว่ารักมากเกินไปมาทำลาย หรือเรื่องที่ไล่แฟนคลับให้ไปดึงสติ จริง ๆ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับแฟนคลับน้องแดนเลย แต่หลายคนมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับใครเลย และจริง ๆ ถ้าเรื่องนี้คุณอั๋นขอโทษที่ใช้คำพูดไม่เหมาะสมก็จบ แต่นี่ไล่แฟนคลับให้ไปดึงสติทำแบบนั้นทำไม อันนี้เป็นเรื่องของอีโก้แล้วหรือเปล่า 5 ค่ะ คุณอั๋นบอกว่ามีเวลาพูดแนะนำเซเลบน้อยไม่สามารถแนะนำได้ทุกคน แต่กลับพูดเรื่องไม่อ่านไลน์กรุ๊ปพูดเรื่องผู้ชายคนนั้น พูดเรื่องสีเสื้อได้ ดังนั้นจริง ๆ แล้วเรื่องเวลาไม่เกี่ยว จริง ๆ แค่พูดว่าขอเสียงกรี๊ดให้น้องแดนจากช่องคัลแลนเฮดเบอรี่หน่อยแค่นี้มันก็จบแล้ว นอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องที่ FC ของน้องแดนคนหนึ่งเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ใน Facebook ของคุณอั๋นนะคะ บอกว่าน้องชื่อแดนเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์แทงกิโมริที่น้องใส่เสื้อม่วงเพราะเป็นสีของแบรนด์ค่ะ ซึ่งคุณอั๋นเนี่ยได้ reply กลับมาว่า พี่ชื่ออั๋นภูวนาทครับ555ชอบกินราดหน้าไก่ไม่ใส่ผักครับ จากใดๆทั้งหลายทั้งปวงทั้งการออกมาไลฟ์ทั้งการออกมาชี้แจงในรายการ หรือว่าแม้กระทั่งการตอบคอมเมนต์ใน Facebook คือดูยังไงมันก็เป็นการประชดประชันเนาะมันชัดเจนมากเลยว่าคุณอั๋นน่ะไม่ได้รู้สึกเลยว่าสิ่งที่ตนทำไปอ่ะมันสมควรจะถูกแก้ไขด่าแฟนคลับประชดประชันแถมยังอีโก้สูงอีกต่างหากแฮชแท็กอั๋นภูวนาทก็เลยติดอยู่ในเทรนด์ทวิตมาอย่างต่อเนื่องค่ะ มีคนเรียกร้องให้ทางวัตสันพิจารณาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งทางวัตสันก็ขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทางเราให้ความสำคัญกับความรู้สึกของแขกรับเชิญ ผู้เข้าร่วมงานและแฟนคลับเป็นอย่างยิ่ง รับทราบข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นจะตรวจสอบและปรับปรุงการทำงานของทีมงานและพิธีกรต่อไป ชาวเน็ตหลายคนก็มีการไปตามหาผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่คุณอั๋นเป็นพรีเซนเตอร์มาค่ะ แล้วก็ประกาศว่าจะแบนผลิตภัณฑ์เหล่านี้รวมถึงเชิญชวนให้คนอื่นเนี่ยมาแบนผลิตภัณฑ์เหล่านี้ด้วย ส่วนด้านแบรนด์แทงกิโมริค่ะแบรนด์ที่น้องแดนเป็นพรีเซนเตอร์ก็ได้ออกแถลงการณ์ว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน้องแดนสวมชุดสีม่วง ซึ่งสะท้อนถึงอัตลักษณ์ของแบรนด์ทางแบรนด์ไม่ได้มีเจตนาจะทำให้เกิดกระแสข่าวขออภัยอย่างสูง ที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจ ทางแบรนด์ยึดมั่นและให้ความเคารพอย่างสุดซึ้งต่อ brand ambassador ของเราทั้งนี้ขอบคุณทุกคน หลังจากนั้นเรื่องนี้มันก็ซาซาไปค่ะ จนกระทั่งวันนี้วันที่ 31 กรกฎาคมคุณอั๋นเนี่ยกลับมาเป็นข่าวอีกครั้งหลังจากการไปให้สัมในรายการทัวร์มาลงนะคะ คุณอั๋นบอกว่าพี่ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนถึงตอนนี้พี่อั๋นยังงงอยู่เลย กลายเป็นว่าทำไมพี่ต้องขอโทษขอโทษขอโทษมันพูดยากนักหรอคำว่าขอโทษพูดเป็นตั้งแต่3 ขวบ แต่พูดไปก็หาว่ากวน มันไม่ได้พูดยากหรอก แต่จะให้พี่ขอโทษอะไร พี่ขอโทษก็ได้ แต่ที่สำคัญมากกว่าคือขอโทษอะไร ทำไมถึงไปแซวว่าไม่อ่านไลน์กรุ๊ปอย่างแรกคุณต้องรู้ก่อนว่ามันไม่มีไลน์กรุ๊ปนั่นหมายความว่ามันคือมุกคนในงานก็หัวเราะในงานมีดาราและศิลปินอีก30คนที่พี่อั๋นไม่ทักแล้วทำไมไม่เห็นมีใครมาดราม่าว่าทำไมพี่ไม่สวัสดีอีก30คนในงานจากนั้นมีการเชิญทุกคนขึ้นเวทีพี่เอ่ยชื่อหมดทั้งชื่อนามสกุลแล้วก็บอกด้วยว่ามาจากแบรนด์ใดทำไมคุณไม่ตัดตรงนั้นมาพี่เลยงงว่าจะให้ขอโทษอะไรแต่หากบังเอิญมันเป็นเรื่องใหญ่ของคุณพี่ขอโทษด้วยความสบายใจก็ได้แต่คุณควรจะไปดูว่าพี่อั๋นได้พูดชื่อทั้งหมดครบแล้วคนที่บอกว่าพี่อั๋นไม่เอ่ยชื่อหลังจากนั้นพี่อั๋นเอ่ยชื่อนะเพียงแต่เขาไม่ตัดตรงนั้นมาให้ดูแค่นั้นสรุปจากการสัมภาษณ์ได้2ประเด็นค่ะอย่างแรกคือจะให้ขอโทษเรื่องอะไรอย่างที่2คือไปดูคลิปให้หมดก่อนฉันเอ่ยชื่อนามสกุลหมดแล้วนะซึ่งถึงจุดนี้เราก็คิดว่ามันแปลกดีค่ะว่าพี่อั๋นยังคงไม่เข้าใจว่าหลายคนเนี่ยได้ดูคลิปเต็มทั้งหมดแล้วแต่ก็ไม่ได้โอเคกับสิ่งที่พี่อั๋นพูดอยู่ดีคือเราเข้าใจมุมพี่อั๋นนะเขาก็รู้สึกว่าเขาก็เอ่ยชื่อนามสกุลของน้องแดนไปแล้วเราจะให้ฉันขอโทษเรื่องอะไรอีกสิ่งที่ผิดคือคลิปมันไม่ตัดไปให้พวกเธอดูต่างหากแต่เราคิดว่าประเด็นที่ชาวเน็ตไม่โอเคมันไม่ได้เกี่ยวกับการไปพูดชื่อทีหลังมันเกี่ยวกับการเรียกชื่อน้องแดนนะตอนนั้นที่ใช้คำว่าผู้ชายคนนั้นซึ่งชาวเน็ตมองว่าณเวลานั้นคุณอั๋นไม่ให้เกียรติน้องแดนซึ่งมันเป็นคนละเรื่องกับการที่คุณอั๋นมาพูดชื่อเต็มน้องแดนตอนหลังไงและถ้าคุณอั๋นมองว่าก็มันเป็นงานเดียวกันก็มันพูดชื่อไปแล้วส่วนชาวเน็ตมองว่าไม่ก็จุดที่ฉันต้องการอ่ะคุณไม่ได้พูดชื่อไงคุณไม่ให้เกียรติณจุดนั้นไงเรื่องนี้มันก็จะเถียงกันไม่จบหรอกค่ะคุณอั๋นจะไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเราต้องขอโทษเพราะว่าเขามองคนละมุมกับชาวเน็ตเนาะซึ่งเราคิดว่าเรื่องนี้คุณอั๋นก็มีสิทธิ์ที่จะมองคนละมุมกับชาวเน็ตก็ได้แต่ผลลัพธ์มันก็จะออกมาต่างกันน่ะถ้าสักวันหนึ่งคุณอั๋นเลือกที่จะไปมองมุมเดียวกับชาวเน็ตก็อาจจะรู้สึกได้ว่านะช่วงเวลานั้นเราก็ไม่ได้พูดชื่อเขาจริงๆก็อาจจะเป็นเรื่องที่เสียมารยาทจริงๆวันนี้คำพูดที่เขาใช้กับชาวเน็ตมันอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ค่ะแต่ก็นั่นแหละตอนนี้มันก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่ทำให้คุณอั๋นต้องเปลี่ยนมุมมองอะนะและจริงๆมันก็ไม่ใช่ชาวเน็ตทุกคนหรอกที่รู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นดราม่าขนาดนั้นบางคนเขาดูคลิปเต็มแล้วเขาก็รู้สึกว่าจริงๆมันก็เป็นแค่การแซวกันเฉยๆเขาไม่ได้รู้สึกคิดมากหรือมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่โตอะไรคุณอั๋นก็แซวตามปกติตามสคริปต์ตามนิสัยของเขาหรือเปล่าคนที่อยู่ฝั่งคุณอั๋นก็มีเหมือนกันนะคะโอเคค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวในแฮชแท็กคุณอั๋นภูวนาทนะคะซึ่งถึงเหตุการณ์จะผ่านมาสักพักแล้วแต่ก็ยังเป็นคงที่ถูกพูดถึงอยู่แล้วทุกคนมีความคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนี้นะคะและเหมือนเดิมค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปการสรุปดราม่าสรุปแฮชแท็กแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะมันมีคอมเมนต์หนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันตลกดีคือเขาบอกว่าคุณอั๋นน่ะติดนิสัยอีโก้มาจากเพื่อนร่วมงานหรือเปล่าซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกว่าเพื่อนร่วมงานที่ว่ามาจากไหนนะคะแต่คิดว่าหลายๆคนก็คงเดากันได้เนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะบ๊ายบาย